เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ May Piscine Daily วันที่ 19 แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องสอบ Exam 02 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเนี่ยเราจะมีกิจกรรมในส่วนของ Collision Contest ด้วยนะครับทุกคนดูดีว่ารอบนี้เราจะโดนเกมอะไรนะครับ ถ้าเป็นเกมที่เราถนัดบางทีเราอาจจะแบบตีตื้นขึ้นมาแบบทันบ้านสกอร์เปียนก็ได้นะครับทุกคน สอบยัง สอบยัง
ไม่รู้ดิเพราะไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะตื่นมาก็สอบเลย
คิดว่าวันนี้ได้กี่คะแนนครับ
ขอไม่ต่ำกว่า50ก็พอแล้ววันนี้
จริงวันนี้ยากมาก
มันยากอ่ะมันหลายอย่างเลย
วันนี้คิดว่าจะผ่าน exam ไหมครับ
แน่นอนครับ100%เลยวันนี้เก็บ100แบบครั้งนี้ก่อนหน้าที่จะออมมือหน่อยแต่ครั้งนี้บอกเลย100เต็ม
เอาให้จริงนะรอบนี้เอาให้จริงนะ
กูไม่มั่นใจ
กูไม่มั่นใจ
หยุดเลยหยุดเอาความมั่นใจมาก่อนตอนนี้กูไม่มีอะไรมั่นใจละ
เฮ้ยแต่ถ้าเราไม่มั่นใจแล้วเราจะทำอะไรได้วะ
เชี่ยคือได้นอนแค่4 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวไปนอนในห้องสอบให้ดูชั่วโมงครึ่งเหมือนคราวที่แล้วอ่ะนั่งแก้ข้อเดียวอยู่นั่นแหละชั่วโมงครึ่ง
ครับตอนนี้ก็ผ่าน exam มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เป็นคะแนนที่ได้นะครับรอบนี้นะครับเราได้แค่ 90 คะแนนนะครับถามว่าทำไมได้ 90 ใช่ไหมรอบนี้ exam มันยากขึ้นแบบมหาศาลมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับเวลาเราทำ exam อะแล้วเรา fail ใช่ปะมันจะส่ง trace หรือมันจะส่งแบบ feedback กลับมาว่าเฮ้ยเออเราแตกอะไร test case อะไรประมาณนี้ครับมันทำให้เราสามารถแบบแก้แล้วนู่นแก้นี่ได้นึกออกไหมแต่พอแบบเป็น test 02เนี่ย exam 2แล้วแม่งแบบคือมันรอบนี้มันไม่ส่ง trace ให้แล้วไงแม่งเลยแบบกลายเป็นว่าเฮ้ยเราแม่งต้องมานั่งแกะโค้ดตัวเองต้องมานั่งแบบซ่อมโค้ดตัวเองแล้วเราไม่รู้ว่าแบบเราต้อง test ยังไงด้วยไงประเด็นอะถ้าสมมติว่าเราเห็นไอ้ตัว trace ได้อะอย่างน้อยเราสามารถเอาไอ้ test case ที่พังอะมาลองแก้ได้ไงนึกออกปะ
เล่น
exam รอบนี้ได้เท่าไหร่ครับ
100โว้100มันก็ถูก
นี่คือแบบอะไรนะ random bullshit go แล้วแม่งผ่านเลยวะ
Random bullshit go boot
โชว์คะแนนหน่อย
Random go boot
เหยียดเค100คะแนนเต็ม100คะแนนเต็ม
คือส่งไปก่อนอ่ะเดี๋ยวแม่งก็ถูกบางทีแบบไอ้พวกฟังก์ชันปริ้นหรืออะไรที่เราแม่ง write เขียนออกมาแม่งบางทีแม่งก็คือเรา test แบบกะเอาให้แบบว่าเห็นผลลัพธ์เฉยๆแต่เราไม่ได้สนกับผลลัพธ์มันจะแม่นยำขนาดไหนนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ถูกเองแหละถ้ามันทำครบทุก process
เป็นไงบ้างครับ exam เป็นไงบ้าง
ติดงอ
ชื่อไฟล์มันโหดร้าย
สรุปคือตายเพราะว่าลืมเปลี่ยนชื่อผิด
ติดอยู่ข้อ 2
ตายอยู่ 2 ชั่วโมง กลับมาได้ตอนเที่ยง55แล้วหมดเวลาสอบบ่ายโมง
ไหนไหนโชว์คะแนนหน่อยโชว์คะแนนหน่อยนี่70%เยอะอยู่นะ
เพราะผมแม่ง
ให้ตายแถบก็ไปได้ไกลกว่านี้แล้วอ่ะเสียใจมากเลย
เอาละครับตอนนี้ก็ผ่าน Collision Contest มาแล้วนะครับผมบอกเลยนะตอน Collision Contest นี้บอกเลยเหนื่อยมากรอบนี้เพราะว่ามันจะเป็น list คำถามมาแล้วบาง list คำถามจริงๆมันจะเป็นแบบ action ให้เราไปทำด้วยบางอันจำได้เลยมีตีปิงปองกับพี่ติวเตอร์นะอันนี้โคตรเหนื่อยติวเตอร์แต่ละคนนี่บอกเลยอยู่42มานานจนแบบเก็บเหรียญโอลิมปิกได้เลยนะฮะ
เป็น skill พิเศษ
แล้วก็ นี่แล้วก็นี่อันนี้เมื่อกี้คือพอประกาศ last project แล้วใช่ปะเขาอันนี้ก็เลยมานั่งติวเรื่องของแบบอะไรอะพวก Malloc แล้วก็เรื่องของแบบ header guard ตรงนี้ด้วยนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใช้ในโปรเจกต์ก็คือผมมานั่งสอนคนกลุ่มอื่นๆด้วยนั่นแหละเดี๋ยวจริงๆจะคงจะได้สอนเรื่อง make file ด้วยเพราะว่ามันน่าจะได้ใช้กันเยอะพอสมควรนะฮะหลังจาก collision contest มาแล้วแบบคือรู้สึกจนปัญญากับ rush รอบนี้มากแล้วก็เอาเป็นว่าคลิปนี้คิดเห็นยังไงฝากกดคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะฮะก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ที่อย่าลืมกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ